คุณผู้ชมคะหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะเวลาที่เราเห็นบรรยากาศทางการเมืองที่ค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายย่อมส่งผลต่อเรื่องราวของความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะมากสักหน่อยนั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะบรรยากาศนั้นจะสูญเสียไปมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้เรามีโอกาสที่จะมาในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะเราจะมาสอบถามกันค่ะว่าความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวในบ้านเรานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะจากทางด้านของคุณสันติชุดินธราค่ะทางด้านของผู้อำนวยการภูมิภาคนะคะภาคตะวันออกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสันติคะถ้าเราพูดคุยเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการเมืองบ้านเราเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีผลกระทบกับการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกมากน้อยแค่ไหนคะ
มีบ้างอะนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาปีที่แล้วอะนะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขเติบโตดีมากทั้งชาวต่างชาติทั้งคนไทยมาเที่ยวภาคตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
ดีนับไม่ต่ำกว่า9เดือน10เดือนโตพุ่งมาเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าเสียดายจังหวะ สะดุดนิดนึงพอเรามีเหตุการณ์ไม่สงบนะฮะก็กระทบลงมาบ้างเล็กน้อยนะฮะคือหมายความว่าความมั่นใจของชาวต่างชาติก็
ค่ะ อืม
ลดลงไปหน่อยนึง
ค่ะ
แล้วก็คนไทยก็ แทนที่จะเที่ยวได้อย่างสบายใจก็มี ความกังวลบ้างนะครับ
อืม
ทำให้ตัวเลขลดลงไปเล็กน้อยครับ
ค่ะ
ซึ่ง การลดลงไปเล็กน้อยเนี่ย ถ้าจะว่าไปกับ ความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นเนี่ย คิดว่าก็ยังถือว่าดีกว่าที่เรากังวลไว้แต่ก็
ถ้าหากว่าเราลองเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยในช่วงระยะเวลาสักประมาณ 5-10 ปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นหลายครั้งความเชื่อมั่นเหล่านี้เนี่ยเขาฟื้นตัวกลับมาเร็วหรือเปล่าคะพอสิ้นสุดเหตุการณ์
ถ้าเรามองย้อนหลังไปอาจจะบอกว่าเราเริ่มมีประสบการณ์สูงพอสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ
กับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ทั้งการเมืองทั้งธรรมชาตินะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้ามองย้อนหลังไปเนี่ยเหตุใหญ่ๆทางการเมืองเนี่ย เราเคยประสบมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็มีผลกระทบค่อนข้างแรง
ค่ะ
แต่ว่าเราโชคดีที่ สร้างความเชื่อมั่นกลับมาแล้วพอหลังจากผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย สถานการณ์ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่
ค่ะ
บริหารความเชื่อมั่นนะครับ สื่อสารความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเหมือนที่เราเคยทำมา
ค่ะ
ในหลายปี ผมมั่นใจว่าพอสถานการณ์ ความวุ่นวายจบ เราน่าจะสามารถพลิก
ค่ะ
สถานการณ์ขึ้นมาให้เหมือนเดิมได้ในเวลาไม่นานครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะพอพูดถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเราก็นึกไปถึงทัวร์ศูนย์เหรียญของชาวจีนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มมีมาตรการต่างๆที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วบรรยากาศมันก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมในกลุ่มของนักท่องเที่ยว
เรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย
ค่ะ
ก็บังเอิญนะครับทางจีนเนี่ยมีกฎหมายใหม่ เป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคของคนจีนเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่ประกาศใช้เมื่อปลายปี 56 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ประมาณเดือนตุลาเริ่มบังคับใช้ พอประกาศใช้ตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนช็อก
อืม
ตลาดนะครับคือตลาดนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยมีการควบคุมเรื่อง คุ้มครองผู้บริโภคมาก่อน มีกฎหมายใหม่นี่มาเนี่ยไม่ใช่กระทบเฉพาะนักท่องเที่ยวเดินทางออกนอกประเทศมาประเทศไทยแต่หมายถึงคนจีนที่เดินทางออกไปเที่ยวทั่วโลก
ค่ะ อืม
ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ตัวนี้
ค่ะ
ก็ ตลาดช็อกหมายถึงว่าตลาดจีนนะฮะ
ค่ะ
ช็อกพอสมควรแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน หลายสิบประเทศที่คนจีนเดินทางไปเที่ยวนอกประเทศเพราะนั้นก็ได้รับผลกระทบเป็นธรรมดาแต่ว่า
อืม ค่ะ
<coughs> พอมีการปรับตัวแล้วก็มีการสื่อสารกันระหว่างผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยว
ค่ะ
กับราชการของจีนสร้างความเข้าใจได้ตรงกันเนี่ยตอนนี้ เรื่อง ความไม่มั่นใจของผู้ประกอบการ
ค่ะ
และความเข้าใจที่ตรงกันเนี่ยการบังคับใช้ก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ
จริงๆแล้วนะคะพอเห็นบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะบอกให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยมาเที่ยวกันบ้างก็ได้นะคะซึ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเองมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็น destination ที่เราควรจะต้องไปถึงมีอะไรบ้างที่อยากจะแนะนำอะค่ะ
เรียนอย่างนี้นะครับท่านที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็
ค่ะ
จังหวัดใกล้เคียงก็คือว่า
ค่ะ
ปรากฏการณ์ความไม่สงบทางการเมืองเนี่ยเราอยู่ในกรุงเทพอาจจะเห็นประสบกันอยู่บ
อืม่
อยๆนะครับ ลองออกมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ไม่ไกลนะครับขับรถ 2-3 ชั่วโมง มาทางภาคตะวันออก
ค่ะ
จะเห็นสภาพ ความเป็นปกติ
อืม
ความน่าเที่ยวของประเทศไทยชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
พัทยาตอนนี้ก็ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวมา ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยง่ายมากนะครับขับรถแค่ไม่ถึง2
ค่ะ
ชั่วโมงจากกรุงเทพก็มาได้แล้ว ถ้าหากว่าขับไกลไปอีกหน่อยตอนนี้เส้นทางถนนเลียบทะเลนะครับ
ค่ะ
เฉลิมบูรพาชลทิศ
อืม
เป็นเส้นใหม่ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะเข้าใจว่าปลายเดือนมีนาคมน่าจะเสร็จ
ค่ะ
เปิดให้วิ่งได้เรียนเชิญนะครับ ภาคตะวันออก พร้อมแล้วก็ ให้คนไทยในกรุงเทพและบริเวณใกล้เคียงมาชาร์จแบต
ค่ะ
นะครับ พร้อมเสมอที่จะรองรับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวัน
ค่ะ
หยุดยาวนะครับยิ่งวันธรรมดายิ่ง สะดวกมากคนจะน้อยนิดนึง
อืม ค่ะ
ท่านไปเที่ยวทานข้าว จอดรถสะดวกมากวันธรรมดาแต่ถ้าวันธรรมดาติดงานเสาร์อาทิตย์ก็มาได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แค่ฟังแบบนี้นะคะก็รู้สึกอยากจะมาท่องเที่ยวแล้วนะคะฝากคุณผู้ชมไว้ค่ะเห็นบรรยากาศเรื่องราวของการเมืองนะคะอาจจะมาพักผ่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวที่พื้นที่ภาคตะวันออกก็ได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ